สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสามีซื้อ “แจกัน”ราคาเท่าบ้านเมียเอาไปออกรายการดังถึงรู้เป็นของจริงแต่ขาดทุนย่อยยับในสังคมปัจจุบันของจีนมีคนจำนวนมากหันมาสะสมของโบราณบางคนใช้เงินเพียงเล็กน้อยแต่โชคดีที่ได้ซื้อของโบราณอันล้ำค่าของจริงแต่บางคนทุ่มเงินไปมหาศาลกลับถูกหลอกขายของปลอมดังนั้นจึงมีรายการประเมินโบราณวัตถุขึ้นมาเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศช่วยตรวจสอบเมื่อเร็วๆนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวพร้อมกับ “แจกัน”สองใบเล่าว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และหวังว่าจะมีบ้านหลังเล็กๆราคาถูกๆให้ลูกได้อยู่แต่สามีกลับบอกว่าไม่มีเงินเพราะเขาใช้มันซื้อวัตถุโบราณไปแล้วแน่นอนว่าเมื่อเธอได้ยินก็โกรธมากเพราะต่อให้ไม่นำเงินมาซื้อบ้านก็ยังต้องใช้เงินเหล่านั้นเพื่อดูแลลูกที่จะเกิดมาสามีของฉันบอกว่าเขาใช้เงินไป หนึ่งแสนสองหมื่น หยวนหรือประมาณ หกแสน บาทเพื่อซื้อ “แจกัน”คู่นี้ฉันเสียใจจริงๆสิ่งที่ฉันวางแผนไว้ทั้งหมดพังทลายลงสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจนำโบราณวัตถุของสามีเข้าร่วมรายการประเมินเพราะอยากรู้ว่าสามีถูกหลอกขายของปลอมหรือไม่กลัวว่าครอบครัวจะสูญเงินไปอย่างไม่ยุติธรรมและหวังว่าผู้เชี่ยวชาญจะสามารถช่วยเธออธิบายได้เมื่อตรวจสอบ “แจกัน”เบื้องต้นแล้วผู้เชี่ยวชาญก็พูดว่าอย่ากังวลไปหลังจากฝนตกก็จะมีแสงแดดอีกครั้งคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ “แจกัน”ทั้งสองใบนี้บ้างไหมหญิงตั้งครรภ์ตอบว่าฉันรู้สึกเสียใจมากกับเงินที่เสียไปฉันอยากรู้ว่าจะเปลี่ยน “แจกัน”เป็นนมผงให้ลูกได้ไหมหลังจากตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วผู้เชี่ยวชาญจึงอธิบายว่าจริงๆแล้ว “แจกัน”คู่นี้ถูกผลิตขึ้นในยุคราชวงศ์หมิงเราจะเห็นว่าด้านล่างมีจุดสีขาวถ้าจุดสีขาวนี้อยู่ด้านล่างแสดงว่าเป็นของแท้หากอยู่บนพื้นผิว “แจกัน”แสดงว่าเป็นของปลอมดังนั้น “แจกัน”คู่นี้เป็นของแท้จากราชวงศ์หมิงอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า “แจกัน”คู่นี้จะเป็นวัตถุโบราณของแท้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังยืนยันว่ามันมีราคาเพียง หกหมื่น หยวนเท่านั้นหรือประมาณ สามแสน บาทแม้แทบจะเป็นลมเพราะขาดทุนเท่าตัวแต่หญิงสาวก็ยังโล่งใจเพราะสิ่งที่เธอกังวลว่าจะเป็นของปลอมกลับเป็นของแท้สามีของเธอมีความเข้าใจเรื่องโบราณวัตถุจริงๆและซื้อสินค้าจากราชวงศ์หมิงมาได้อย่างน้อยของชิ้นนี้ก็ยังพอมีมูลค่าหากขายและนั่นหมายความว่ายังสามารถใช้เงินเพื่อเลี้ยงดูลูกได้จากนั้นหญิงสาวจึงนำ “แจกัน”คู่โบราณกลับบ้านไปไม่รู้ว่าเธอตั้งใจจะขายทิ้งเพื่อหาเงินซื้อนมให้ลูกอย่างที่บอกหรือเปล่าหรือจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพื่อช่วยสามีสนองความหลงใหลในการสะสมของเก่าผู้เชี่ยวชาญย้ำเตือนด้วยว่าผู้คนจำนวนมากใช้ทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อสะสมของเก่าแต่สุดท้ายกลับซื้อของเก่าปลอมมาอย่างไม่รู้ตัวเพราะการสะสมโบราณวัตถุจึงต้องมีความรู้และความเข้าใจอย่าเสี่ยงที่จะสะสมโดยปราศจากความรู้เรื่องโบราณวัตถุไม่เช่นนั้นอาจสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดตัวขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ